สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะจ๊ะ วันนี้พบกับส้ม V88 สาขาลาดบัวหลวงเช่นเคยนะจ๊ะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่หยุดเชื้อเพื่อชาติกันหยุดอยู่บ้านนะคะ ส้มแนะนำเลยนะจ๊ะ ให้ดูกันทางช่องทาง YouTube นี้ไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ส้มด้วยนะจ๊ะ ส้มอยู่ V88 สาขาลาดบัวหลวงนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ใครไปไม่ถูกมาไม่ถูกโทรหาส้มได้นะจ๊ะที่เบอร์ 0851834250 นะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูกันเลยนะคะ ว่าส้มจะมารีวิวคันไหนกันนะคะ ตามเลยจ้า มาค่ะ ตอนนี้นะคะเราเจอน้องแพรวนะคะกำลังถ่ายรถคันนี้เลยค่ะ คันนี้เป็นตัวใหม่เข้ามาใหม่เลยนะคะนะ ตอนนี้น้องแพรวกำลังจะถ่ายลงอัปเดตให้ลูกค้าที่กำลังตามหานะคะ รถตู้เย็นนะคะ รถตอนเดียวนะคะคันนี้ เดี๋ยวพาไปชมกันนะคะว่าน้องแพรวจะ มาบอกข้อดีของรถคันนี้ยังไงนะคะ
สวัสดีค่ะ แพรวนะคะ วันนี้นะคะแพรวก็จะมาพูดถึงเรื่อง Isuzu ตอนเดียวคันนี้นะคะ ข้อดีของคันนี้นะคะคือว่าใช้เงินดาวน์น้อยนะคะ แล้วก็ผ่อนสบายๆด้วยนะจ๊ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถตอนเดียวพร้อมตู้แบบนี้นะคะแพรวก็แนะนำที่ V88 สาขาลาดบัวหลวงได้เลยนะคะ เราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่ V88 ของเราเนี่ยออกได้ทุกอาชีพเลยนะจ๊ะคุณลูกค้า ให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปี 2014 นะคะ อย่างที่บอกนะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดที่เครดิตดีมี ในการผ่อนดีผ่อนตรงไม่มีล่าช้านะคะ ก็ได้ฟรีดาวน์กันไปเลยจ้า
จ้าแล้วก็ในส่วนของ Isuzu Spark คันนี้นะคะ บอกได้เลยนะคะ คุณลูกค้าที่มองหารถ พร้อมใช้งานนะคะ ส้มแนะนำเลยนะจ๊ะคันนี้นะ รถสวยคุณภาพดีแน่นอนนะจ๊ะ ข้างในใหม่มากเลยนะคะนะ ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ กับรถทำมาหากินคันนี้นะจ๊ะใครที่อยากได้รถไว้ใช้งานนะคะนะโทรเข้ามาหาส้มได้นะจ๊ะที่เบอร์ 0851834250 นะคะนะส้มรับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนาน3เดือนนะจ๊ะ เราเปลี่ยนแบตใหม่ยางใหม่ให้นะคะ ในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้วก็มีแบตใหม่ให้นะจ๊ะ V88 ของเราเปิดบริการมากว่า 20 ปีแล้วนะคะ มั่นใจได้เลยจ้ะว่าเป็นรถที่ คัดสรรมาให้แล้วนะคะนะ ช่วงท้ายนี้นะคะ ใครที่อยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ ส้มเชิญชวนเลยนะที่ V88 สาขาลาดบัวหลวงนะคะ เราเปิดบริการทุกวันเลยนะคะ ไม่เว้นวันหยุดราชการเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากได้รีวิวเพิ่มเติมนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมโทรเข้ามาหาส้มได้นะจ๊ะที่เบอร์ 0851834250 นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ส้มด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา V88 สาขาลาดบัวหลวงนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ